สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นตัวอย่างแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม VMware Workstation นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะคลิกไฟล์เพื่อติดตั้งได้เลยนะครับ การติดตั้ง VMware Workstation นะครับวัตถุประสงค์เพื่อที่ใช้ในการเปิดตัวไฟล์ที่เป็น Virtual Box นะครับ ทีนี้ในกรณีที่ Virtual Box มี Error หรือว่าไม่สามารถที่จะใช้งานในส่วนของระบบปฏิบัติการอื่นๆบน Windows ของเราได้นะครับ เราก็จะใช้ตัว VMware เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถที่จะใช้งานได้เทียบเคียงกันนะฮะ วิธีการติดตั้งก็สามารถที่จะติดตั้งได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ตรงนี้ครับ Checkbox นี้ผมจะเอาออกนะครับ การติดตั้งในส่วนของตัว VMware ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ สามารถที่จะคลิกตามคำแนะนำของตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เราจะได้ตัวไอคอนขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ หลังจากที่รอใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ 20 นาทีนะครับ โปรแกรมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับในคลิปถัดไป อาจารย์จะเปิดในส่วนของตัวไฟล์ที่มาจาก VirtualBox นะฮะที่เราแปลงมาเป็นบน VMware Workstation นะครับ จะทดสอบให้ดูว่าสามารถที่จะ นำระบบมาใช้งานได้หรือไม่นะครับ ขอบคุณครับ